อ่ะ
ตอนนี้กำลัง ตั้งหลัก ปักฐานก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่เดี๋ยว เข้าป่ากันนะครับ โอ้20 กว่าปีเนี่ยไม่ได้เข้าป่าเนี่ย ป่าที่บ้านเราเนี่ย
หาเห็ดหาเห็ด
โอ้จะปกนะ
หาไม้ให้ลูกพี่ก่อน ให้ขี้เห็ด ยังไม่คิด จะอะไรเลย มาหาที่เก่าที่เราเคยได้ โอ้ย
อ๋อได้แล้วหนึ่งแต้ม
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวหมานเจอแล้ว
เจอแล้ว บาสเดี๋ยวเก็บก่อนเนี่ยได้แล้วเนี่ย โอ้เจอแล้วนะครับ โอ้
คือ ไปไม่ไกลหรอกเดี๋ยวเขา พูดที่ดู ดี ไม่ใช่
โอ้ฝนตก อ๋อฝนตกแล้ว
แค่นี้แค่นี้ตัวลุกแค่เงื้อ เงื้อ